ลูกแม่หรือ เก็บก็มาเลี้ยงเปล่า เก็บเขามาเลี้ยงเปล่า
ลูกกูก็รู้ลูกกูก็รู้ลูกไม่ใช่ลูกกูก็ไม่เรียกชื่อมัน
อ่ะ อ้าวแล้วไอ้โรดนี่เก็บมาเลี้ยงเปล่า
ไม่เรียกในรถก็ลูกแม่
อ่าแล้วไม่จำมันไม่ได้ล่ะ
ไอ้ต่อก็ลูกแม่ไอ้จิมก็ลูกแม่
เอาลูกชายสามคนเลย
เออช่างดอมมันลูกแม่
ไอ้ต้าไม่ใช่ดิไอ้เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นี่เป็นหลาน
เอาเป็นหลานลูกใครอะลูกใคร
ลูกทองหลอมใช่ไหมล่ะ
เอา <laughs> ไอ้ต้าเนี่ยนะเป็นหลาน
อืม
ที่อยู่กำแพงอ่ะใครอ่ะ
บ้านใครอยู่กำแพงลูกลูกชื่ออะไรอยู่กำแพงอ่ะ
จำไม่ได้มันอยู่ที่ไหนกูก็ไม่รู้
เหรอแล้วใครอยู่นครถมอ่ะ
กูจำไม่ได้มันมาหากูก็รู้ไม่หากูกูก็ไม่รู้
เหรอ เหรอไอ้ไล่โรดมาหาไหมล่ะ
อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มา
มามันขอตังค์ไหม
ฮะ
ไอ้โรดมาขอตังค์ไหมล่ะ
ไม่ขอตังค์อ่ะไม่ให้ขอมัน
แม่ขอมันมันให้ไหม
เออ มันก็ให้
ให้ทีเท่าไหร่สิบยี่สิบ
มาที่ไรมันให้ร้อยทุกทีแหละ
ให้แต่ร้อยเดียว
เออ
มันแสดงมันไม่มีดิ
ให้ทีละร้อยไม่ใช่ปีละร้อยให้ทีละร้อย
อ๋อปีมากี่ครั้งอ่ะ
ไม่รู้มันมันมากี่ครั้งให้ร้อย
เหรออ๋อดีนะมันยังให้นะ
เออ
ก็มีเยอะเลยทีเนี้ย
ไหนแล้วตังค์อยู่ไหนอะตังค์อะ
ไม่ได้ขอมันหรอกมันให้ก็เอาไม่ให้กูก็ไม่เอามัน
แล้วที่ไหนกินล่ะ
ไม่ได้ขอมันหรอก
แล้วตังค์ที่ไหนกินน่ะ
ก็ชาวนากูมีอ่ะ
ไหนแล้วตังค์ค่าเช่านามาแบ่งกันบ้างดิล่ะ
มีแล้วมั้งเอกเนี่ย
เอ้ยจับเรียกค่าไถ่เลยมีค่าเช่านาเยอะเนี่ย ไปต้าไป
ไปไหน
จับเรียกค่าไถ่ดิ
ฮะ
ได้ค่าเช่านาเยอะ ไป ไปต้าอุ้มไปเก็บค่าเช่าเลย จะมีคนไปถ่ายไหมเนี่ย
ใครจะเท่ากลางคืนไอ้บ้า
เก็บเอาไปเรียกค่าไถ่ดิ
เงกเนี่ย
อ้าว
ใครจะมาถ่ายมึง
เอาถ่ายแม่ดิ ไป
จะได้เงินเยอะๆเอาแม่คุณไปค่ะ
จะได้เออจะได้ตังค์ลูก ไอ้ต้ากับผมได้มีตังค์กันไง
เออมีตังก็
เออ
ไอ้คนไอ้คน
มาให้แม่เลย
ไอ้คนที่เอาเก็บตังค์ค่าเช่านาไม่เคยแบ่งให้เลยไง
ใครเก็บให้อะคะเจ้านา
ใครเก็บค่าเช่านาล่ะ
ดูใครเก็บให้กูก็เอาไม่ให้ก็แล้วไป
ไหนแล้วไหนเราตังค์อยู่ไหน
ไม่มี
อ้าวไม่มีได้ไงล่ะค่าเช่านาไปไหนล่ะ ไหนดูค่าเช่านาดิ
อยู่ธนาคารนู่น
ไหนเล่า
แน่
บอกก็ไม่มี
ไว้ธนาคารซะด้วย
แล้วธนาคารอะไรเราไป
แล้วก็แขกหน้า
แล้วไปไว้ธนาคารไหนแล้ว
ร้อยต่อมาไว้
อ้าวไอ้ต่อ
เออ
เดี๋ยวต้องไปปล้นไอ้ต่อทั้งเนี่ย
ไปเลยไปปล้นมันเลย
อะต้าเราต้องไปปล้นไอ้ต่อกันทั้งมั้งเนี่ย
เออไปเถอะไปปล้นมันเถอะ
ฮะแล้วทำไมไปให้ต่อเก็บคนเดียวแล้วไม่ไม่ครูบุญเรือนเขาเก็บอ่ะ
ก็ใครมาเอาก็ให้คนนั้นไปเก็บ
เอางั้นผมมาเอาบ้างได้ไหมล่ะไหนดูดิมีเปล่า
ไม่มีอ่ะ ไอ้หน้าหมา
อ้าว ตังก็ไม่ให้อ่ะเก็บไว้เจ้านาก็ไปให้ไกลก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องมา
ต้องแบ่งแบ่งกันสิ
กินมาแล้ว นะ
ฮะ
ไหนค่าเช่านาให้ใครไปแล้วได้มาเท่าไหร่ล่ะ
เจ้านามึงเก็บกันไหม
เนี่ยตุงตุงเนี่ยตุงตุงเนี่ย
ยัดหามาทุกวันจนโตแล้ว
<laughs> เนี่ยตุงตุงเนี่ย
ตรงตรงนี่ก็นมดิ
ต้าดูนี่เนี่ยเนี่ยอ๋อนมเหรอ
เออ
เอานึกว่าตังเนี่ย นึกว่าเก็บตังค์ตังเยอะ นามีเยอะใช่ไหมล่ะ มีนากี่ไร่อะ
นามันเยอะแต่มันเก็บไปยัดหากันหมด
ใครเก็บอ่ะ
หมาเก็บมั้ง
อ้าวหมาหมาตัวไหนเก็บตังค์ไว้
หมาตัวไหนเก็บไม่รู้
ไหนแล้วหมาตัวไหนตัวนู้นมาเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
หมาต่อหมาติม
นี่ต้าต้าหลบนี่เราไม่ใช่หมาคนนู้นเอาไปป่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไปเขามีเงินเดือนเนาะ
เนี่ย ใครใครเอาตังค่าเช่าไปหมดอ่ะ จะได้แบ่งกันบ้างเนี่ย ฮะ
ใครเขาเก็บไม่รู้มันก็มีเท่าไหร่มันก็ไม่ให้กูเท่านั้น
เหรอ เหรอแล้วแล้วอยู่ไหนแล้วตังอ่ะ ฮะ
ต่างกันอยู่นะครับใน
เนี่ยเนี่ยหลานมารอเอาตังค์อยู่เนี่ย
มีแต่มังเอก
อ้าวเอาไปเอามังเงกไปเอาตา มามังเงกมา โน่นโน่นโน่นคนเอาตังค์ไว้หมดโน่นเดินอยู่นะ
นอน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 
โน่นโน่นอยู่ข้างนอกโน่นข้างนอกโน่น
ไม่ยอมเข้าข้างในเลยเห็นไหม
เออ
ไม่อยู่ใกล้ไม่อยู่ใกล้
นู่นไงคนนู้นไงเอาตังค์ไว้หมดอ่ะ
มันเก็บมันก็ไม่ให้แม่อย่างนั้นแหละ
แล้วอยู่ไหนแล้วเอาตังค์อ่ะ
อ่ะก็อยู่บ้านดิ
เอามาที่แบ่งกัน
ไม่
เอานี่ก็ลูกนี่ ไม่ให้ลูกทุกคนนี่
มึงก็ต้องให้แม่
เอาเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ให้เท่าไหร่ก็เอา
เอาไหนดูที่มีตังค์เท่าไหร่
ไอ้ห่าเฮ้ย ใครจะเอาตังค์มาวะ
<laughs> อ้าวแล้วไปไว้ไหนอ่ะ
ไว้บ้านดิ
แล้วบ้านใครอ่ะเนี่ย
บ้านแม่แหละ
แม่ชื่ออะไร
ว่าชื่ออะไรแม่งชื่ออะไรอ่ะ
เอาเมียตาเรียนชื่ออะไร
ผมรู้จักอ่ะ
เอาแล้วมันอยู่บ้านเขาได้ไงเนี่ย นี่บ้านแม่เขานะเนี่ย
<laughs>
ตะเคกหน้าไอ้หน้ามา
นั่นไงนั่น
จำชื่อตัวเองได้ไหมนะ
ชื่ออะไรตัวเองชื่ออะไรเนี่ย
คน
ชื่ออะไร
มึงไม่ต้องถามกูหรอกกูรู้ชื่อกูกูรู้
ลูกยายชิดชื่ออะไรลูกยายชิดอ่ะ ชื่ออะไร ลืมลืมนี่จำไม่ได้
กูไม่รู้กูไม่จำ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
กูชื่อฉัด
อ้าวหรือ
อ่ะแน่
เออ
เอานี่ยายฉัดหรือเนี่ย
นามสกุล
แล้วมึงชื่ออะไรอ่ะไอ้หน้าหมา
ไอ้โรดไอ้โรด
ไอ้เออไก่โรดดิ
ลูกใคร
ทุกคน
แม่มันชื่ออะไรไอ้โรดเนี่ย
เรื่องมัน
นะลูกตะเลียนน่ะลูกตะเลียนน่ะ รู้จักลูกตะเลียนไหม
ไม่รู้จักอ่ะจำไม่ได้
เขาไปไหนอะตะเลียนอะ
ตะเลียนไปไหนตะเลียนน่ะ
ขึ้นตะวันไปแล้วมั้ง
อะไรแล้วยายฉัดไปไหนยายฉัดอ่ะ
เนี่ยยายฉัด
<laughs> แล้วบอกว่าไม่รู้ไงชื่ออะไรไม่รู้
เรือนอาบน้ำแล้วไงนะ อ้าวแล้วจะอยู่ทำไมเขาก็ถึงเวลาก็อาบไม่ต้องมาบอก เหรอ เออ เขารู้
แล้วกินข้าวยังวันเนี้ย
กินแล้ว
กินแล้วอร่อยไหม เขาเลี้ยงเอาอะไรให้กิน
ทุกอย่างน้ำพริกก็อร่อย
ยำน้ำพริกก็อร่อยเขาเลี้ยงดีไหมอยู่กับใครเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย
แล้วใครให้กินก็กิน
อยู่บ้านเนี้ยอยู่กับใคร
อยู่ก็ต้องลอม
อยู่คนเดียวเลยไงทองหลอมคนเดียวเลย
เราขายไม่อยู่ด้วยก็เราใครไม่อยู่ก็เรื่องของมัน
อ๋ออยู่กับทองหลอมดีดีไหมล่ะทองหลอมเขาเลี้ยงดีไหมล่ะ
ดีทุกคนอะลูกอะ
เหรอ
ไม่ใครไม่ดีอะ
เหรอแล้วทำไมให้ดอกเขาทุกวันเลย
อยู่กันนะ ฮะ
ให้ดอกเขาทุกวันเลย ดอกทอง
ผมไม่เคยด่าใครหรอก
นั่นแน่
ผมไม่เคยด่าลูกหรอก
นั่นแน่
เขาไม่เคยด่าลูก
แล้วด่าใครอ่ะ
ถ้าไม่มันไม่แย่กูก็ไม่ด่ามัน
อ๋ออ๋อถ้าด่าเฉพาะคนแย่เงี้ยนะ
เออ มา
แต่แล้วง่วงนอนแล้วเนาะนอนดีกว่า นอนเนี่ยง่วงยังอ่ะ
นะ ไม่ง่วงอ่ะ
ไหนตังอยู่ไหนตังอ่ะ
ไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์นะ
ไหนเราซ่อนไว้ไหนถามจริง
บอกไม่มี
เออต้องมีดิค่าเช่านาเป็นแสนแสน
เช้าไม่นากูก็เก็บฝากธนาคาร
ธนาคารธนาคารอะไร
ไม่รู้ธนาคารฝากเงินกูฝากเงินนั่นแหละ
ฝากไว้ธนาคารอะไรจะได้พาไปถอนกันถูก เอาเดี๋ยวตายมาแล้วไปถอนที่ไหนได้ล่ะ
ขอให้ฝากไอ้ต่อไปฝาก
เอาก็ไปไว้ใจมันได้ไงไล่ต่อไล่ต่อมันเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้มันลูกใครก็จะแม่
ไล่ต่อมันเป็นใครเอาตังค์ให้มันไปฝากได้ไงล่ะ
ลูกหลานก็ฝากมันฝากมันฝากให้คนทุกคนแหละ
อ้าว แล้วผมเป็นลูกไม่เห็นให้ตังค์ไปฝากมั้งเลย
ใคร จะไปรู้มันเป็นลูกกูไม่รู้กูไม่รู้
อ้าว
มาหลอกกันไง
นี่ไพโรจน์นะเนี่ย
ไพโรจน์ก็ไพโรจน์เลย
ไพโรจน์สาวทรัพย์เลยนะ
เออ
รู้จักไหมล่ะ
รู้จัก
รู้จักแล้วไม่เห็นให้ตังค์ไปฝากอ่ะ
กูไม่ได้ฝากไอ้ต่อไปฝาก
แล้วหักไว้ใจมันได้ไงไล่ต่อมันลูกใคร
แล้วมันลูกกูก็มัน
เอามีลูกชายคนเดียวนี่จะไอ้ต่อมันจะเป็นลูกใครเด้อ
มัน ต่อไอติม
แล้วมันเป็นลูกใครแล้ว ไม่ใช่ลูกแม่ซะหน่อย
ถูกเขาหลอกเปล่า
มันหลอกไปละมั้ง มันหลอกไปหมดแล้วน่ะ แล้วแม่มีลูกชื่อไพโรจน์คนเดียวอ่ะ
จะหลอกไปไหนจังแม่น่ะ ไม่รู้คนเดียวไม่มารู้จักแม่
ฮะ
มีชาติจะมาหาแม่สักวัน
เหรอไม่เคยมาเลย
เอาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วงานเข้า
มันไม่เคยมาเลยระแวงระแวง ระแวง ระแวงล้วงตังค์
อ่ะ
หรือระแวงจับนม
หน้าหมา
ฮะ
หน้าหมา
เอาแล้วไพโรจน์ไม่เคยมาหาเลย
มันก็มากูไม่รู้มาวันไหนวันไหนมาก็มา
อ้าว เหรอ
วันไหนไม่มามันก็
แล้วทำไมไม่ให้ตังค์มันไปฝากเลยได้จำมันได้
เออ กูฝากกูเอง
นั่นแน่เราไปทางไหนเราไปธนาคารไหน
ก็มันพากูไปกูก็ไป
ไปไปเดี๋ยวพาไปถอน
ใครจะถอนให้มันกลางคืน
เอาก็ใช้บัตร เอ ที เอ็ม
กลางคืนก็เองก็ไม่ได้
เอ้ยได้หมดเลย ถอนได้หมด ถอนได้หมดเลย
ถอนมาทำต้นตีนไป
เอาแจกลูกที
เงี้ย
เอานี่ลูกอะเนี่ย
ลูกมันต้องแจกแม่ไม่ใช่แม่แจกลูก
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปแจก
ไปเอามาแจกเลยที่นี่
ไปไปเดี๋ยวไปถอนเงินก่อนดิ
กูไม่ไปกูไม่ไป
ไหนมีสมุดธนาคารอยู่ไหน
ไม่มีอ่ะกูไม่มีอ่ะ
อืม แล้วไปฝากได้ไงต้องมีสมุดธนาคารที่อยู่ไหนอ่ะ
กูไม่ได้ฝากไอ้ต่อไม่ฝาก
แล้วเก็บไว้ไหนแล้วสมุดธนาคารจะได้ดู
มันอยู่กับไอ้ต่อโน่นไปเอาไอ้ต่อไป
หมดเลยลูกยายหลอมเอาไปหมดเลย เขาเลี้ยงดีดีเนี่ยเลยให้เขาหมดเลยใช่ไหม
ว่าหมดแหละ
แล้วคนอื่นไม่ให้เลย
ใครอยู่กูก็ให้ใครไม่อยู่กูก็ไม่ให้
รักคนเดียวไง แล้วไอเนี่ยมันอยู่ให้ยังไงเนี่ย
เออ
เนี่ย ฮะ
ไม่รู้กูจำไม่ได้แล้ว
เนี่ย แล้วไอ้นี่มาอยู่ให้มันยังไง
ไม่เก็บ
อันเนี้ยเนี่ยไอเนี่ย
กูไม่ได้กูเก็บกูคนเดียว
แล้วเก็บไว้ไหนแล้วก็จะล้วงดูไม่เห็นมีเลย
ไอ้ธนาคารนั่นกูไปฝากธนาคารนั่น
เฮ้ยธนาคารชื่อธนาคารอะไร มันหลอกก็เปล่า
ธนาคารเก็บเงินดิ กูไปฝากเอง
ชื่อธนาคารอะไร กรุงไทยกรุงเทพ กรุงเทพพาณิชย์ ธนาคารธกส
ฝากต่อก็ต่อ
อ๋อธกส
เออ
โอ้แล้วธกสมันอยู่ตรงไหน
ต่อพากูไป
ไอ้ต่อพาไปโอ้ยมันเข้าเข้าบัญชีมันหมดแล้ว
เออ ข้ามเจมก็ไม่โกงโกงมันให้กูทุกวัน
โกง โอ้มันหน้ามันขี้โกง
มีแต่มึงได้โกงอ่ะ
อ้าว ยังไม่ได้สักบาทเลยจะโกงได้ไง ไหนแล้วไหนไหนสมุดมาดูดิล่ะ
มีแต่มือเอาไว้
นะไปดูที่สมุดอยู่ไหนอ่ะ
ใครจะสมุดมานี่วะไอ้บ้า
แล้วเอาไว้ไหนอ่ะ
ไว้บ้านดิ
แล้วนี่บ้านใครอ่ะเนี่ย
กับบ้านน่ะ
เสร็จเลย ยายหลอมเอาไปหมดแล้ว
อืม
ตาเอ้ย ยายหลอมเอาลูกไปให้เอาตังค์ไว้หมดแล้ว
ทำไมเอาไปเลยเข้ามัน
หืม รักยี่หลอมคนเดียว ฮะ
ใครอยู่กูก็รักคนนั้นแหละ
เหรอ
ใครไม่เลี้ยงกูกูก็ไม่รัก
อ้าว แล้วที่มาอยู่กันเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงเลยไง
ดูใครเลี้ยงกูรักทุกคนน่ะ
เอาตังมางั้นน่ะนี่ก็มาเลี้ยงอยู่เนี่ย
มีแต่มังเอกใช่ไหม
<laughs> พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้แต่มังเอก
ได้มังเอกก็ดีแล้ว
ฮะ
ได้มังเอกก็ดีแล้ว
อ๋อยังได้ใช่ไหม
เออ
ฮะ ดูดิ
บีบไปหาเจ็บ
ดูดิชื่ออะไรเนี่ย ข้างหลังเนี่ยปักว่าไง ฮะ
ฮะ
ข้างหลังปักว่าไง
ไปจะนี่
ไอ้
เก่งจังเลย
ไปรษณีย์อะไรไปรษณีย์อะไร
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมืด
อ่าเห็นไหมทำแน่อ่านออกด้วยอ่ะ ไปรษณีย์ เพชรบูรณ์
มันมืดก็จำไม่ได้
เหรออ๋อ โอ้ยอ่านออกด้วยอ่ะ เอาตังค์มายี่สิบดิ
มีแต่มังเอกเอาไหม
เอาจะได้ไปซื้อเบียร์กินสักขวด
อ้าวมังเอกเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมไม่มีมาต้องตะลึงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยดูดิ มีต้องมีตังค์
อ้าวมึงล้วง
แม่รวยออก
อ้าวหลวงกูเจอให้
เอาเอาล้วงล้วงเอาล้วงล้วงเจอให้นะ
เออ
เอามาดิปล่อยมือดิจะล้วงอยู่เนี่ย
เอามาล้วงนมไอ้หน้ามา
<laughs> พอแล้วพอพอพี่ต้าพอแล้วหมดมุก